เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะหนึ่ง บ้านสามหมื่น หมู่หก ตำบลเมืองแหวะ อำเภอตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำรินักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนชาติพันธุ์ลีซูหรือลีซอ ครูใหญ่คือดาบตำรวจหญิงรำพึงต่อปัญญา เป็นชนชาติพันธุ์มูเซอร์ และเป็นครูในโครงการครุทายาทรุ่นที่หนึ่ง ปัจจุบันมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ หก คน กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยต่างๆ เช่นคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิทยาลัยเกษตรสันป่าตองเชียงใหม่สาขาพืชไร่ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และจบการศึกษาแล้วจำนวน สิบเอ็ด คน มีศิษย์เก่าสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปัจจุบันได้ทำงานโครงการหลวง ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตชดเบญจมะหนึ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลการดำเนินงานของชมรม ซึ่งมีสมาชิกตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นล่าสุดจำนวน เจ็ดร้อยแปด คน ได้ให้ความช่วยเหลือโรงเรียนในการดำเนินโครงการพระราชดำริ เช่นการฝึกอาชีพการทำการเกษตร ในการนี้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.พิจารณาปรับปรุงระบบกรองน้ำเพิ่มเติม พร้อมก่อสร้างบ่อเก็บน้ำใสให้แก่โรงเรียนและราษฎรบ้านสามหมื่นเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดปีในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนนำใบงานไปมอบให้แก่นักเรียนไปฝึกทำกิจกรรมที่บ้านทุกวันจันทร์ และครูติดตามผลการเรียนของนักเรียนที่บ้าน และรับใบงานกลับทุกวันศุกร์ โรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพตามพระราชกระแส ซึ่งได้รับพระราชทานจากเย็บผ้าสองหลัง และให้กลุ่มสตรีแม่บ้านสามหมื่นสอนนักเรียนฝึกทำกระเป๋าลีซูเชือกมัดผมและพวงกุญแจ เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และยังส่งจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า ด้านกิจกรรมสหกรณ์ในช่วงโรงเรียนปิดได้รับซื้อผลิตผลโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อจำหน่ายให้กับโรงเรียนสำหรับนำไปแจกจ่ายนักเรียนที่บ้านทั้งนี้ที่บ้านสามหมื่นมีประชากรได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ร้อยละร้อยคือจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งได้สอนนักเรียนให้เรียนรู้การทำกาแฟครบวงจร ตั้งแต่การปลูกกาแฟ การเก็บกาแฟ การคั่วบด การเป็นบาริสต้าน้อยหรือนักชงกาแฟ และช่วยออกแบบบรรจุภัณฑ์กาแฟ ภายใต้ชื่อซานเหมิง หรือสามหมื่นตามชื่อหมู่บ้าน โดยมีซิกเนเจอร์ หรือเอกลักษณ์ของร้าน คือกาแฟผสมมะขามป้อม โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมนักเรียนย้ายต้นกล้ากาแฟระยะปีกผีเสื้อ ซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟที่ร่วงอยู่ใต้ต้นกาแฟ ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นักเรียนสามารถเพาะกล้ากาแฟได้ สี่พันห้าร้อย ต้น แจกจ่ายให้ชาวบ้านในชุมชนจำนวน สาม คน เพื่อปลูกนำร่องเป็นตัวอย่างในการประกอบอาชีพ จากนั้นทอดพระเนตรการเต้นจะคึโดยชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตชดเบญจมะหนึ่ง ซึ่งเป็นการเต้นเพื่อต้อนรับแขกเมืองและเต้นในเทศกาลปีใหม่ของชนชาติพันธุ์ลีซู ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนนี้ และพระราชทานชื่อโรงเรียน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรบ้านสามหมื่น ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ปลูกฝิ่น โดยปลูกกาแฟทดแทนและฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ณ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พลเอกอรชุนพิบูลนครินทร์ บ้านลุกข้าวหลาม ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เดิมชื่อศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลุกข้าวหลาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชกระแสที่จะพัฒนาศูนย์การเรียนให้เป็นที่ระลึกแด่พลเอกอรชุนพิบูลนครินทร์จึงเปลี่ยนชื่อศูนย์การเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก รวม ห้าสิบสอง คน ครูตชดสี่นาย ครูผู้ดูแลเด็กและครูผู้พัฒนา สองคนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จัดการเรียนการสอนตามปกติ เพราะในพื้นที่ไม่มีการแพร่ระบาด แต่ได้ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ หนึ่ง คน ชมรมศิษย์เก่ามีสมาชิก ยี่สิบ คน นอกจากนี้ชุมชนยังเป็นกรรมการสถานศึกษาที่เข้ามาพัฒนาสภาพแวดล้อมในศูนย์ ปลูกไม้ผลและจัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ นักเรียนเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลาหู ศูนย์การเรียนจึงจัดกิจกรรมฝึกวิชาชีพ การปักผ้าลายลาหูดำ และการจักสานไม้ไผ่ให้แก่นักเรียน โดยนำความรู้จากวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาถ่ายทอดให้นักเรียนเห็นคุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์ โดยให้ผู้ปกครองและคนในหมู่บ้านที่มีความรู้มาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมง เบื้องต้นสามารถทำใช้ในครัวเรือนได้ และจะต่อยอดเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว และทุกวันศุกร์นักเรียนจะแต่งชุดประจำเผ่าเพื่อร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วย ด้านการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชามีคะแนนเพิ่มขึ้น แต่วิชาภาษาไทยต้องสอนเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วันละ หนึ่ง ชั่วโมงหลังเลิกเรียน นำข้อสอบปีที่ผ่านๆมาให้ฝึกทำ และจะทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด พร้อมใช้สื่อ ดี แอล ที วี ช่วยสอน กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนส่งเสริมการออมทรัพย์ ฝึกบันทึกบัญชี และยังนำผลผลิตจากแปลงเกษตร จำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ระบบสหกรณ์ในด้านต่างๆ ด้านสุขภาพอนามัย นักเรียนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคไข้หวัด โรคกระเพาะ และท้องร่วง ส่วนคนในพื้นที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบทุกคนตามเกณฑ์ กิจกรรมห้องสมุดมีบรรณารักษ์น้อยดูแลความสะอาดเวลาเปิดปิดและเก็บหนังสือ และมีกิจกรรมส่งเสริมด้านการอ่านคำศัพท์จากนิทาน ให้รุ่นพี่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านนิทานแล้วให้น้องเขียนคำศัพท์ลงในสมุดเล่มเล็ก ถ้าครบตามจำนวนสามารถมารับเครื่องเขียนได้ ช่วยให้นักเรียนสนใจมาใช้ห้องสมุด เป็นการเสริมความเข้าใจในวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม กิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน เนื้อสัตว์และผลไม้มีเพียงพอ แต่ผักไม่พอ โรงเรียนจึงปลูกพืชอายุยาวเก็บเกี่ยวได้นาน เช่นชะอมและชายา รวมทั้งปลูกถั่วในพื้นที่หมู่บ้านเพิ่มเติม ส่วนกิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร นำกล้วยที่ปลูกในพื้นที่มาทำข้าวต้มมัดไส้กล้วย กล้วยฉาบและน้ำพริกกล้วย จำหน่ายผ่านสหกรณ์ ส่วนปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรของโรงเรียนและหมู่บ้าน สำนักงานชลประทานที่หนึ่งแม่ฮ่องสอน และสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลที่หนึ่งลำปาง ได้เข้ามาสำรวจเพื่อหาแหล่งน้ำตามความต้องการต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาที ทรงติดตามผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านใหม่พัฒนาสันติ ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่หกในการนี้คณะผู้บริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านใหม่พัฒนาสันติ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียน ห้าสิบเอ็ด คน ครูตชด สามนาย ครูอัตราจ้าง ห้า คน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ครูใหญ่คือดาบตำรวจหญิงกัญญารัตน์ขวัญทรัพย์กิจ เป็นชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เป็นครูโครงการครุทายาทรุ่นที่สอง มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ เก้า คน ในสถาบันการศึกษาต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย แผนการเรียนวิทย์คณิต และสำเร็จการศึกษาแล้ว เก้า คน ได้ประกอบอาชีพต่างๆ เช่นเป็นครูใหญ่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านวาทู โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการฝึกวิชาชีพนักเรียน ได้แก่การทอผ้ากะเหรี่ยง และการปักสะดึงที่สอนโดยปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อสืบทอดและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น จากนั้นทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัว และการเรียนการสอนชั้นอนุบาล กิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการทำกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้มอบตู้อบกล้วยตากและสอนวิธีการอบกล้วยตากแก่ครูและนักเรียนสำหรับเก็บไว้รับประทาน โดยราษฎรบ้านใหม่พัฒนาสันติได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือส่งเสริมอาชีพเพาะปลูกในลักษณะโครงการขยายผลโครงการหลวง โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนได้ส่งเสริมการปลูกพืชผสมผสานทดแทนการปลูกพืชไร่ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมทำให้ราษฎรมีรายได้มากขึ้นและส่งเสริมการเลี้ยงหมูหลุมสามสายพันธุ์โครงการหลวงมีสมาชิก สี่สิบเจ็ด คนสร้างกำไร ห้าหมื่น บาทสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงยังได้สนับสนุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนนี้โดยส่งเสริมการปลูกผัก ห้า ชนิดพร้อมสร้างโรงเรือนสามหลังสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักและปัจจัยการผลิต ซึ่งโรงเรียนได้ผลผลิต หกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อปีทำให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการปกติมากขึ้นและยังส่งเสริมการเลี้ยงหมูหลุม สาม สายพันธุ์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนมีพืชผลทางการเกษตรมอบให้นักเรียนไปประกอบอาหารกลางวันที่บ้านอย่างเพียงพอ